หลายๆคนถามผมเกี่ยวกับการเซ็ตผม ว่าผมเซ็ตเองหรือเปล่า ผมใช้อะไรเซ็ต ผมเซ็ตยังไง วันนี้ผมจะมาเซ็ตผมให้ทุกคนดูครับ อันดับแรก ก่อนอื่นเลยผมจะใช้แว็กครับ เห็นไหมฮะห้าสิบ ป้องกัน ยู วี ได้ถึง ห้าสิบ ครับ แว็กตัวนี้ ซึ่งหลักๆเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ขยำ ขยำ และที่สำคัญเราต้องกระจายแว็กไปให้ทั่วฝ่ามือ เพื่อจะได้ไม่เป็นขุยบนผมของเรานะครับ จากนั้นขยำลงไปครับบนหัวเรา ขยำแบบนี้นะครับ ขยำเข้าไปครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการลูบนะครับ เพราะมันจะทำให้น้ำมันมันติด บนหนังหัวเราแล้วมันจะทำให้เหนียวเหนอะหนะครับ ผมจะใช้วิธีการขยำ ขยำอะไรสักอย่างนะครับ ขยำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกระจายครับ ตรงที่เราขยำ มัน มันจะอยู่บนเส้นเส้นนั้นที่เราขยำ มันจะไม่แตกกันเป็นเส้นๆ เห็นไหมครับ แค่ในไม่แค่ ไม่กี่นาที ผมเราก็จะเข้าทรง เห็นไหมฮะ ก่อนอื่นเลย ผมจะตบข้างๆ นะฮะ เนี่ยครับ โดยการทำแบบนี้นะครับ เทสเสียงครับ สักนิดหนึ่ง นะฮะ เพื่อให้มันพองนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ผมที่เราเซตที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้สเปรย์ รอกันสักครู่นะครับ อันนี้ครับ แว็กตัวนี้รอนานนิดหนึ่งนะครับ เพิ่งหาเจอ ตัวนี้ แว็กที่ผมใช้ครับ เป็นสเปรย์นะครับทำสูตรแห้งเร็ว รสช็อกโกแลตนะฮะ รสช็อกโกแลต ผมจะทำแบบนี้นะฮะ ฉีดไปให้ทั่วนะฮะ มันจะทำให้ผมแห้งเร็ว ทำไปทุกวันนะครับ เดี๋ยวได้แน่นอน บางคนถาม เฮ้ย มันไม่เข้าตาเหรอ ผมขอบอกเลยนะครับ มันใช้ความชำนาญส่วนตัวนะครับ เฮ้ย ไม่อยากจะโชว์เลยอะ แค่นี้ ผมก็ ออกจากบ้านได้แล้วครับ work ไหมฮะ work นะครับ